วันนี้นะฮะสุดเหวี่ยงกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าเรานะฮะจะบุกไปหาพี่ชายที่น่ารักของผมนะครับก็คือพี่ต๊อกสุภกรนั่นเองนะครับ ไม่เคยไปนั่งคุยกับแกเลยนะเพราะว่า ไม่น่าจะคุยกันรู้เรื่องด้วยฮะ แต่ว่าวันนี้จะบุกไปหาพี่เขาเพราะว่าแกมีรีสอร์ทนะครับผมอยู่ที่นครนายกนะฮะ อยากจะรู้ว่าวันนี้ ถ้าผมเนี่ยนั่งพูดคุยกับพี่ต๊อกสุภกรเนี่ยจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่านะฮะโอเคไม่รอช้า ไปเลยครับ พี่ครับ จะบ่ายโมงแล้วครับพี่ ให้สัมภาษณ์ยังครับผม
มาไป ตรงไหนดีนะ
พี่เลยพี่ มา
รถทุกอย่างนี้เลย
คนนี่แหละโถพี่ โคตรดีใจเลยได้เจอกับพี่ จะแต่งหน้าไหมฮะทำผมป่ะ
ไม่แต่งไม่แต่ง
เอาไหมพี่
ใส่เสื้อให้เท่นะ
ตักมีช่างมาด้วยเอาป่ะจะใส่เสื้อเท่ๆไหม
ไม่ต้องมีออกมา
ได้พี่ต๊อกฟังผมจะใส่หมวกจะใส่เป็นเสื้อสูทได้หมดนะ
ใบเดียวพอ
ไม่ต้องมากลัวผมว่าเฮ้ยตั๊กแม่งแบบ
เดี๋ยวแม่งมาเดี๋ยวโมโหเอาปืนยิง
ฮอต ดังอะไรเงี้ยไม่ต้องพี่ตั๊กคือน้องชายของพี่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมัน <laughs> พูดเยอะเลย
เดี๋ยวกลับมานี่นะ
ครับผม
30 วิ
โอเคได้ฮะ ถึงได้บอกไง ว่าจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย อ่ะมาแล้วฮะทุกท่านครับผมปรบมือต้อนรับพี่ต๊อกสุภกรหน่อยเร็ว
โอ้สวัสดีครับกระชับมั่นปกพร้อมกันประทับใจ
มาแล้ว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  พี่ต๊อกฮะเราเองเนี่ยเจอกันมาเนี่ยนานมากๆเลยนะพี่นะ
นานแล้วฮะ
ตั้งแต่ผมยังเป็นโอ้โห
ตั้งแต่
สมัยเดี๋ยวนะพี่อ่ะจะจำความได้นะ ลองตาแล้วแป๊บ
อายุแค่ประมาณยังไม่10 ขวบดีมั้งตอนนั้นเนาะ
<laughs> ครับ
พร้อมพิทัศน์ โหแล้วเขาโหแม่งไอ้เด็กนี่แม่งอัจฉริยะ ตัวเล็กแม่งแต่พาเขาเดินมากอดอก ทำตัวเป็นผู้ใหญ่
อ๋อจำได้แล้ว
เราบุหรี่เหน็บไปด้วยนะ แต่ยังไม่10 ขวบดีมั้ง10 ขวบประมาณ
ก็คือโชว์เก๋าอ่ะ
12ขึ้นแล้ว
อ๋อ12เรายังตอนนั้นยังไม่เป็นบู๊ระเบิดขวดเราก็เต้นเรายังไม่ดูดบุหรี่เลยมอง
แกเป็นแดนเซอร์ของพี่เจเจตติมาก่อน
โอ้โหไอ้นี่แม่งดูบุหรี่ด้วยเว้ย
ใช่ โอ้ย
คุณสุดยอดเลย มาอะไรดูมานานแล้วพี่ มาปั๊บบุหรี่พี่เขา
พี่ต๊อกจ๋าอยากจะมาทราบแบบว่าวีรกรรมอะฮะที่พี่ไป
รู้สิ เรื่องอะไรอ่ะ
ต่อยจระเข้
อ๋อตอนเด็กๆไปดูไก่ทองกับอินเดียนาโจนและอินไง
อือฮึ
ก็ประมาณสักป.3 โดดโรงเรียนปั่นจักรยาน BMX กันไป10 กว่าคันแล้วก็เพื่อนมันชื่อ ไอ้ราม
ครับพี่
นี่พ่อแม่เขาเป็นคนสวนพ่วงทำอาชีพเกษตรแล้วเขาไปรู้จักฟาร์มจระเข้ที่นี่เป็นฟาร์มลับ เป็นฟาร์มลับของทหารคนหนึ่ง
อืม อ๋อเป็นฟาร์มลับ
เป็นฟาร์มที่ไม่เปิดเป็นฟาร์มลับ
ครับ
มันก็พาเข้าไปโดดเข้าไปแบบโอ้จระเข้เต็มเลยเว้ย
อ่า
มีจระเข้ใหญ่ไซส์ให้เราเลือกว่าเราจะฟัดกับตัวไหนแล้วก็จระเข้ยาวสักขาก็มี
อืม
สักวัยรุ่นเมตรกว่ามันก็เดินกันเต็มเลยก็กระโดดไปคนแรกเลยไปโดดไปปุ๊บโอ้โหเฮ้ยต๊อก
อืม
สุดยอดว่ะโอ้จระเข้เยอะเลย แต่พวกนั้นก็ยังไม่กล้าเข้ามาบอกเฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรให้ดู
อ่า
ก็เลยบอกเนี่ยไม่ต้องกลัว เอาสังกะสีมาคนละแผ่น
อ่า
แล้วก็สังกะสีอะงอสังกะสีมันงอได้นะ
อ่า
แล้วก็ถือไม้อันนึงก็เดินเอาสังกะสีเดิน
หุ้มตัว
แล้วก็หุ้มตัวแทงจระเข้จระเข้มันก็เข้าไปได้มันก็ติดสังกะสีป้องป้องป้องมันทำอะไรเราไม่ได้
อ๋อ อ่า อ่าฮะ
แล้วก็แทงมันเพื่อนบอกสุดยอดหันไปอีกทีปืนจ่อหัวเรียบร้อย
อ่า
เจ้าของ
เจ้าของ
เราก็น้ำตาแตกเลยพอหันไปมองเพื่อนอีกทีมันหนีกันไปแล้ว
อืม
แล้วเขาใช้ลูกน้องเขาเอามอไซค์ตามไม่ทัน
เพราะอะไรพี่
อะดรีนาลีนมันบ้านแบบไฟไหม้อะแบกตุ่มได้
อ๋อ
มันเอาBMX ทั้งหมดขึ้นไปบนสามล้อแดงปั่นนี้ปั่นนี้มอไซค์ได้อะ
<laughs>
<laughs> มันลัดเลาะเราเป็นเด็กก็รู้ทางนั้นทางนี้สุดท้ายเราเกม
อ่าฮะ
เขาก็มาสัมภาษณ์เราว่าทำไมมาทำอะไรบอกว่า
อืม
ผม เห็นว่าจระเข้มัน แข็งแรงก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะพิสูจน์กับมัน
อืม
แล้วเขาก็บอกเดี๋ยวโยนให้จระเข้ดีไหมจะสู้ไหมหรือว่าจะไปติดคุก เราไม่อยากติดคุกพ่อเป็นตำรวจก็เลยบอกว่าผมยอมสู้จระเข้
อ่า อือฮึ
เขาก็บอกเขาก็ไม่ทำหรอกเขาไม่ให้เราสู้หรอกสักพักแม่ก็มารับ
อืม พี่ต๊อกเรื่องเนี้ย เป็นเรื่องที่หนูเนี่ยชอบมากๆเลยพี่
อืม
ที่พี่อะจอดรถอยู่อะพี่
อืม
จอดรถใช่ป่ะฮะเสร็จแล้วมีคนมาบีบแตร
อืม อ๋อ
อ่า
ก็คือ
เราได้ไหมพี่เรื่องเนี้ย
เขาคงเสียชีวิตไปแล้วล่ะน่าจะเล่าได้แล้วมันหลายปีแล้ว ตอนนั้นก็อายุประมาณ20
อ่า
เนาะๆขับรถไปกับเพื่อนชื่อทัศน์เนี่ยเขาก็ตัวบางๆแต่เขาเป็นเด็กใต้เขาถึงแต่เขาตัวเล็ก
อ่า อ่า
ก็ขับไปด้วยกันคราวนี้ก็ไปติดอยู่ตรงหน้าโรบินสัน
อ่า
คนเขาก็หัวเราะอะไรกันข้างถนนแล้วก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์มีพ่วงขับผ่านไปเป็นรถใหญ่ แล้วเราก็ลงไปดูเฮ้ย มันมีที่หลังกระจกเรามันมีเป็น กลุ่มของเหมือนขี้นกหรืออะไรวะน่ะ
อืม
ทัศน์มันก็บอกไม่มีอะไรนกขี้ใส่เราก็ลงไปดูหลังรถ โอ้โหแม่งไอ้ห่ามอไซค์กันเมื่อกี้แม่ง ทุยมาใส่รถเราเว้ย
อ้าวแล้วมันขากถุยทำไมพี่
เอาเขาเถื่อนน่ะ
อ๋อ biker
เขาเป็นคนเถื่อนเขาเป็น biker คนเถื่อน
biker
biker ที่ไม่มีวินัย
bad boy bad boy
bad boy เราก็ biker เหมือนกันยุคนั้นก็ใช้
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
750คราวนี้เราก็ขับรถบีบแตรไล่ตามมันป้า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 นก็เลยไปรัชดาจะไปนู่นน่ะแถวแถวเยาวฮันน่ะ
อ่าฮะ
จะกำลังจะถึงสี่แยกตรงเยาวฮัน
ครับพี่
เราก็ให้เปิดกระจกให้เพื่อนเราอะถุยน้ำลายใส่มันมั่งแล้วด่ามันว่า
อ่า
fuck you เขาด่ากลับมา
อ่า
ไอ้สัตว์แบบโหเหมือนอยู่เมืองไทยนานอะยอมอ
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
ยอมอด้วย อ่า
อะไรโอ้โหแบบสะบดเต็มที่อะ
อ่า
โหนี่มันพูดไทยได้นี่ว่ามันก็ตามไปจนถึงสี่แยกพอถึงสี่แยกปุ๊บรถติดพอรถติดปุ๊บเขาก็ลงมาเลยไม่รู้กำอะไรมาแต่ตัวใหญ่มากอะ
อ่า
ตัวใหญ่เหมือนนักมวยปล้ำอะหัว skinhead จำได้เลยใส่ชุดดำมาแล้วก็รถเขาก็วิ่งอยู่กับที่เว้ยเขาไม่ยอมดับเครื่องอะ คล้ายๆมึงเอาไงวะเราก็ ทัดเอาไงดีทัดเนี่ยเราเตรียมไว้แล้วเป็น เขาเรียกว่า แม่แรงของรถอะแต่มันคล้ายๆปืนทัดมันก็ติดเบรกมือดึงแม่ <laughs> มันคนตื่นเต้นอะ
อ่าฮะ <laughs>
เดี๋ยวมันก็ถึงรถแล้วอะไม่รู้ทำไง
อ่า
ข้างขวามือเราก็เป็นแท็กซี่
อ่า
ข้างซ้ายก็เป็นรถยนต์คนธนาแล้วมันไปไม่ได้เราก็เปิดบันไดลงเปิดประตูไป คิดดูเลยร้อยอ่ะเขาไปเดินมาขอโทษขอโทษเดี๋ยวก่อนมีอะไรกำลังมาเคลียร์เฮ้ยอะไรวะเขาก็จับมือเดียวนะ
อ่า
ชูคอขึ้นมาอย่างเงี้ยผลักเหมือนผลักอ่ะ
นี่
แล้วก็ลอย
อ่า
ลอยปุ๊บประตูที่เราเปิดไว้ยังไม่ปิดอ่ะเรากระแทกมันก็เลยล็อกกันเลยไปคอกเลยไปสีกับ แท็กซี่แท็กซี่นี่บุบเลยนะประตูมันปุ๊บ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 เข้าไปมันก็กลายเป็นคอกขนาดไม่ใหญ่มาก
อือฮึ
เกิดความได้เปรียบไปเลย
นี่
เกิดความได้เปรียบเพราะว่ามันที่แคบแล้วเขาตัวใหญ่เขาก็เข้ามาต่อยอีกมาต่อยเราก็จับเขากอด
อ่าฮะ สายมวยด้วย
จับกอดปุ๊บก็ตีเข่า
สายมวย
ตีเข่าแล้วพอดีเขาก็เหมือนกับล้มแล้วจังหวะมันได้ไง
อ่า อืม
ที่มันแคบก็เตะไปทีนึงมันเหมือนเราเตะลูกโทษจริงๆอ่ะ
อ่าฮะ อ่าบล็อกเดียว
ก็ขับรถออกไม่ได้ มันติดกันอยู่ ก็รีบอะนะ แล้วแท็กซี่ก็ปวดหัวเพราะว่าปุ๊บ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 
อ่าฮะ
ขูดตอนแรกขูดนิดเดียวขูดทั้งคันเลยคราวนี้
อ่า
ปิดประตูได้ปึ๊บปึ๊บไปทางไหนดีวะหาไปรามก่อนไปรามก่อนเพื่อไปนู่นไปนี่ไปนี่พอรุ่งเช้าดูก็ข่าวไม่มีอะไรก็มันก็หายเรื่องหายไปประมาณสักเดือนเป็นเดือน
อืม อ่าฮะ
ก็ไปกับแม่อีกพาแม่ไปขึ้นลอตเตอรี่แล้วแวะไปทางแถวสีลมไปหาอะไรกิน
ครับ
ตกใจ เจอไอ้คนนี้เจอไอ้คนนี้
อย่าบอกนะว่าเจอ อ่า
กำลังเดินข้ามถนนอยู่
เขาจำพี่ได้ป่ะ
ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้แต่แบบว่าแต่ค่าข้ามถนนคือไม่มีติดไฟดงไฟแดงมันคืออย่างนี้เลยอะ เดินข้ามถนนรถตรงนั้นต้องเบรกแล้วแม่บอกอะไรวะทำไมต้องตกใจทำหายใจแรง เพิ่งมีเรื่องกับมันไปแม่นี่เขามาก็คือปลอดภัยแล้วเขายังมีชีวิตอยู่
อืม แล้วตอนสมัยเรียนอะพี่ที่พี่เคยบอกว่าพี่สามรุมหนึ่ง
อ๋อพาเลส อันไม่ใช่3 รุม 1อันนั้น
อ่า
<coughs> ประมาณ6คน
หกคน
6-7 คน
6 ถึง 7คนต่อ
6 คน1 คนใช่
หนึ่งคน
แต่เราได้เปรียบ เขาเมา
พี่รอดตายมาได้ไงเนี่ย
ก็ สมัยก่อนเวลาไปเที่ยวพาเลทเขาจะมี
ครับ
วัน Lady Night ผู้หญิงเข้าฟรีทุกวันพุธ
อืม
Lady Night แล้วก็หน้าวิภาวดีจะเป็นที่อัดรถฮะเราก็อยากไปแต่ก็คือกินเหล้าไม่เป็นอ่ะก็ไปสั่งมิลค์เชคแล้วก็เวลาเอามิลค์เชคคนมันแน่นพอดึงมือกลับมามันไปเด้งโดนนมผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า อ่า
ตึ้งเราก็อุ๊ยรู้แล้ว ขอโทษครับขอโทษครับก็เหมือนไม่มีอะไร
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจแต่เหมือนผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจแล้วเขามากับผู้ชาย แต่พอเลิกแล้วอ่ะเราก็ได้ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ แบบตอนนั้นแบบต้องไปส่งบ้านอะไรเงี้ยก็นัดมากับเขา
เออ อ่าสดอยู่สด อ่าครับพี่
ไม่สดได้ไงอ่ะ ตีลังกาอยู่ในพาเลทแล้วปั๊บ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  คนเขามองโอ้โห ยอดเลยพอกลับบ้านปุ๊บได้ยินเสียงเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเอาหันไปต๊อกอะไรอ่ะเราไม่รู้เขาก็มากันหลายคนก็วิ่งเข้ามาหาเราเราก็นึกว่าเขาจะไปข้างใน กระโดดถีบเราเลยแต่ในนั้นน่ะสมองมันคิดแล้วว่าทำไงที่จะจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเอารู้ร้อยเร็วที่สุดต่อยเหรอคงสู้ไม่ได้เอาไม้ไปตีเขาก็คงโดนลุม
เอาตัวรอดอ่า อ่าฮะ
ก็เลย DDT เลยก็ยอมอ่ะเขาต่อยมาปุ๊บปักปุ๊บปักแต่ไม่สนใจจับมือปุ๊บไพ่หัว
DDT อ่า
ปั้ง DDT ไง Jake the Snake อ่ะ
อ่า อ่า
กระโดดแล้วเอาหัวเขากระแทกพื้นป๊อกเขาก็ แล้วก็อีกคนก็มาต่อยต่อยก็ยอม ไอ้นี่ก็ปุ๊บปุ๊บจนถึงคนสุดท้ายอ่ะ กำลังจะ DDT อ่ะเสียงดังปึ๊กเราก็
เก่ง
อะไรวะหันไปมองยะรปภ. ยามรปภ.ตีเอาตีผมไหมก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยเขาลุมผมอ่ะ เดี๋ยวเขาเป็นอะไรไป <laughs> แล้วเขาก็เดินออกไปพอเดินออกไปก็จัดการให้คนนี้อีกคนหนึ่งปั้ง
อ่า
ผู้หญิงก็บอกโอ้ต๊อกเป็นสุภาพบุรุษมากเลยต๊อกสุดยอดเฉย ออกไปผู้หญิงแม่งจะจำหน้าเราได้ <laughs> ใช่
อ่ะวันนี้ก็ได้พูดคุยกันแล้วก็หายคิดถึงแล้ว
เหรอ
นะครับเนี่ยเสร็จแล้วพี่
โอ้โหเราจะไม่ไป
เสร็จแล้ว กอดทีหนึ่งพี่
ดูนู่นดูนี่
กอดทีหนึ่งแต่ว่าสิ่งสำคัญนะฮะต้องมา
โอ้โห
ดูให้ได้และนี่นะฮะก็คือความสำเร็จของพี่ต๊อกสุปกรณ์ฮะกับรีสอร์ทที่นี่เพลินดีนี่เดี๋ยวพาไปดูกันทุกซอกทุกมุมเลยครับ
มีอะไรที่นี่มีอะไรที่นั่น
มาพี่ต๊อก
เรามาทำอะไรกันที่เพลินดีนี่
สวัสดีครับ
ที่เพลินดีนี่นี่นะฮะก็เป็นบ้านที่เรา บ้านพักนะฮะที่คิดราคาตั้งแต่10,000ไม่ใช่
โอ้
1,500 บาท
โห10,000โอ้
1,500 บาทไปจนถึง
กะเอารวยเลย
3,500 บาทนะฮะ
ครับพี่
แล้วก็จะมีบ้านเรือรักทะเล แล้วมันมีมันเราแต่งตามป้ายนี้
อืม อืม
ป้ายนี้มาจากสวนสนุกแดนเดลมิตแล้วเขาปิดแล้วเขาก็ปล่อยป้ายพวกนี้มาแล้วก็มาถึงนี่เราก็เห็นป้ายเฮ้ยเรือรักทะเล
อืม
พี่อุ๋ยเขาก็เลยตั้งบ้านหลังนี้ว่าเรือรักทะเลมันก็จะมีเนี่ย
เอ๊
เป็นรอยปลาว่ายแล้วเป็นดิบๆห้องนี้เจตนาทำดิบๆก็มีพวกสารฮะแล้วมาพ่นสี
อ่าฮะอ่าฮะ อืม
นะฮะแล้วก็นอนได้4คน4ท่านเนี่ยอันนี้ก็จะเพ้นเองหมดฮะพ่อแม่ลูก
ครับ อืม อ๋อ
พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูก
โอ้โหแล้วนี่ครอบครัวมาพัก วันนี้ไม่เปิดให้คนมาเปิดให้มด
อืม เปิดให้มดอยู่
ห้องน้ำฮะ
ห้องน้ำห้องท่านะฮะสะอาดสะอ้านอยู่ไม่ไกลด้วยนะฮะจากที่กรุงเทพนะครับผม
ห้องน้ำห้องท่า ไม่ไกล อยู่แค่ชั่วโมงนิดๆฮะ
นะฮะ นะฮะชั่วโมงนิดๆก็มาถึงแล้วนะฮะเพอร์ดินี่รีสอร์ท
ถึงแล้ว
ทั้งหมดกี่ไร่อะพี่
น่าจะประมาณ 2-3 ไร่ฮะ
2 ถึง 3 ไร่ด้วยกัน
ใช่ใช่
อ่าฮะกี่ห้องพักครับพี่
ห้องพักก็10 กว่าห้องพักครับ
10 กว่าห้องเลยเหรอพี่
1 2
อ๋อใช่ทางฝั่งนู้นด้วย
ทางนั้นก็มีแล้วก็พอตอนวันหน้าหนาวเนี่ยก็จะมีลานกลางเต็นท์กับงานกาแฟ ก็จะสนุกสนานกันก่อไฟผิงไฟกันตอนเย็นๆนะฮะ
ครับครับ เฮ้ยพี่ต๊อกสวยนะพี่
อันนี้มันเป็นลาน
ใครเป็นคนออกแบบอะพี่ต๊อกฮะ
เนี่ยฮะคุณทัศลินพันแพร
เมียของพี่
กระแตสาว ทัศลินพันแพรกระแตสาว
นี่ โอเคแล้วนี่ก็เป็น ร้านกาแฟด้วย
ร้านกาแฟแล้วเดี๋ยวเราจะ
ครับ
ชิมกาแฟที่นี่สักหน่อย
มาจัดมาเลยครับ
นี่
signature ที่นี่จัดมาเลยพี่
signature ที่นี่ฮะ
น้ำเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ก็นี่เขาไปร้านอาหารมาเขาบอกโห
อ๋อจริงเหรอ
ที่นี่อร่อยมากคุณป้าไปแวะสระบุรีกัน
เออ
ไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวสามพี่น้องอายุ65 70ไก่คนก็80แล้วเป็นตำนานของสระบุรี
อืม
เฮ้ย tuck เดี๋ยวต้องไปกินร้านนี้ไปถ่ายละครเลยไม่รู้ อร่อยมากครับอ๋อค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะน้ำเปล่านะครับ อร่อยมากครับน้ำเปล่าครับ อร่อยเหมือนที่บ้านเลยแต่ก๋วยเตี๋ยวที่นี่อร่อยมากครับ <laughs> เขาจะต้องมีความ กวนๆหน่อยๆหน่อย
นิดนึงนิดนึง
พี่ต๊อกนี่ความจำดีเลย
ที่นี่ slow bar นะคะ อยากกินต้องใจเย็นๆ เพราะมันจะช้ามาก
พี่ต๊อก
ปาดให้ได้แล้วนะจับตรงนี้จับตรงนี้
พี่ไม่ต้องทำแล้วพี่ให้เมียพี่ทำให้ดีกว่าผมว่าเนี่ย
จับตรงนี้จับตรงนี้ แล้วปาด เลยนะ นั่นแหละ ดูธรรมะทแมงโคตรๆอ่ะโหสุดยอดอ่ะ
โอ้ยมือโปร
อะไร
ถูกแล้วใส่น้ำแล้วไง
วาง
อ๋อ
นี้
อ๋อวางใช่ไหม
วางครับวาง แล้วก็เอาหัวมันใส่ค่ะหัวมันแน่นๆแน่นๆแน่น
โอเคนี่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แน่นแน่น โอเคครับเปิดไปโอ้กาแฟมาแล้วกาแฟมาแล้ว
กาแฟมาแล้วของนี่คือ
ว้าวเฮ้ยนี่ใช้ได้นะเนี่ย
ตั๊กบาเทน
นี่เขามีครีมมาเห็นไหมเขามีความเป็นแบบฟอง
นี่
บาริสต้า
ตักบาร์โฮสเนี่ย
ตั๊กบาริสต้า
<laughs> ให้วัดกันตรงนี้ว่ามันจะมีฟองละเอียดออกมาไหมบางคนถ้าแทมกาแฟไม่ดีหรืออะไรไม่ดีมันจะแบบใสๆไง
ครับครับ
ใสๆ
อย่างเงี้ยแสดงว่าโอเคแล้วน้ำ4 ออนกาแฟ2 ออนจบก็คือมันเป็น6จบที่ 6นี่คืออเมริกาโน่
จบที่6ครับ เนี่ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะโอ้โหมือนิ่งมาก
ปิดฝาได้เล ย
พี่ต๊อกฮะ
ครับผม
ผมชอบอยู่คำพูดหนึ่งฮะที่พี่บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเราเนี่ยก็คือจะสดมาก จะสุดโต่งมากแต่พอมามีลูกพี่มันเป็นยังไงนะพี่
อ๋อพอมันมีลูกแล้วเนี่ยเราก็มีครอบครัว
อ่า อืม
เราลุยกันมาบางคนก็เกือบตายบางคนก็อะไร
อ่า
เรายังไม่รู้ความหมายของโลกนี้
อ่า
จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราประสบความสำเร็จ เรามองโลกในสิ่งที่ถูกต้องหรือว่าเราพบกุญแจ
ครับ
แต่เมื่อเราพบกุญแจแล้วอีกไม่นานเราก็จะต้องจากโลกนี้ไป
อ่า
นี่ฮะโลกเรามันก็คือมีเวลาจำกัดสิ่งที่เราทำได้ให้มันดีที่สุดก็คือจัดสรรเรื่องเวลาแล้วเขาคนนี้คือ พระเอก ตัวจริงในการจัดสรรเรื่องเวลานะฮะ
ไม่ใช่
เขาเป็นคนที่ใช้เวลาดีมาก
ผมจะมีปัญหาครอบครัวอยู่เลย
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วของพี่ฮะยังทะเลาะกับเมียอยู่ไหมพี่
อ๋อการทะเลาะกันเขาเรียกว่าการ
สมัยก่อนบอกกับผมโอ้ทะเลาะกันหนักมากเลย
ทะเลาะกันหนักมากมันเหมือนกับการต้มกาแฟครับ
โอเค
ถ้ายิ่งทะเลาะกันเยอะๆกาแฟแก้วนั้นก็จะอร่อยมากถ้ากาแฟมันเรียบไม่มีเขาเรียกว่ากรรมวิธีและ how to do it ที่ดีกาแฟแก้วนั้นก็จะไม่มีความหมายเลย
ลูกพี่ แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือ
ทุกวันนี้ก็
ก็ยัง
โดนไม่ใช่น้อยโดนไม่ใช่น้อย ห้ามเที่ยวตอนดึกแอบคึกคักตื่นสายเช้าหาตัวไม่เจอกว่าจะเจอก็ตอนบ่ายห้ามพูดห้ามซื่อบื้อทุกคำพูดมีความหมายห้ามบิดห้ามเบี้ยวเวลาไม่เจอก็ห้ามสายห้ามถ้าเจอเบอร์ผู้หญิงจะทักคอยทักเป็นลายๆห้ามขมุบห้ามขมิกแอบมีกิ๊กซ่อนไว้ห้ามถ้าเผลอไปมีใครจับได้แล้วก็มึงตายแน่
เออ นี่ อ่ะเดี๋ยวฝากอีกสักหนึ่งเพลงพี่
เพลงนี้
ชื่อเพลงอะไรพี่
เพลงช่างซ่อมรถครับผม
อ๋อชื่อเพลงว่าช่างซ่อมรถ
เปิดกระโปรง
โอเค
บวมบวม เปิดกระโปรงอู้ ปิดกระโปรง get up อาชีพของพี่ แล้วเปิดกระโปรงปิดกระโปรงอู้เย่อู้เย่เปิดกระโปรงอู้ปิดกระโปรง get up อาชีพของพี่ แล้วเปิดกระโปรงปิดกระโปรง เปิดกระโปรงเช็คนมหนูหน่อยเช็คนมหนูบ่อยๆหนูไม่ต้องไปเปลี่ยนนมทำไมอะนมหนูต้องไขเบาๆถ้าไขแรงเข้าเดี๋ยวนมหนูขาดนมหนูไม่ใช่อันละบาทไขแรงเดี๋ยวขาดน้องต้องมาเปิดกระโปรงเปิดกระโปรงสิรถพังแล้วเปิดกระโปรง เปิดกระโปรงเอาพบหอยโชนั่นหอยตอบิโดหอยโชหอยกล่อง หอยน้องเคยเป็นหอยกระป๋องพี่เป็นใหม่ใส่ให้น้องกลายเป็นหอยโทโบ เปิดกระโปรงโอ้
โอ้ย
ปิดกระโปรงเกต อาชีพของพี่ต้องเปิดกระโปรงปิดกระโปรง เปิดกระโปรง โอ้
นี่แหละฮะก็คือพี่ชายที่ผมรักของผมเลยครับก็คือพี่ต๊อกสุปกรณ์ครับผม รักมาก อ่ะ
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากด้วยนะฮะรีสอร์ทสวยงามเลยนะครับผมที่นครนายกนะฮะกับเพลินดีนี่รีสอร์ทนะฮะเป็นของพี่ต๊อกแล้วก็พี่อุ๋ย
พี่อุ๋ยครับ
กับขอบคุณจริงๆนะครับ
ยินดีอย่างยิ่งครับผม
นะครับวันนี้ก็ได้เจอกัน
รักคือพลังกำลังคือใจ
นะครับ
สองสิ่งยิ่งใหญ่
สองยิ่งใหญ่ผลกำไรก็คือ belief ครับ
ลูกหลาน
เฮ้ย ดีนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องทะเลาะเป็นเรื่องของน้ำหล่อลื่นเรื่องทะเลาะเป็นเรื่องของลื่นๆ
อ่ะ สุดท้ายนี้ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรว
รวยรวย
ยบ๊ายบายคร
รวยรวยรวยัไม่ต้องถูกหวยก็รวยกันใหญ่
บ
เออ
รวยรวยรวยไม่ต้องซื้อหวยแล้วก็รวยกันได้
เอกก็เยอะ
เยอะเยอะ
โอ้โหโอ้โห